ดีเนาะหลังจากที่หวยออกไปเมื่อวานสดๆร้อนๆนะคะ FC เนาะแอดมินก็ มาตามนะคะ แนวทางของน้องภูมิต่อกับพิทัศน์นะคะท่านผู้ชมเนาะ มาพูดคุยนะคะหลังหวยออกนะคะ ยังไม่รู้นะคะว่าน้องเขียนให้หรือยังนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปหาพิทัศน์พร้อมกันนะคะท่านผู้ชม มาก็เจอพิทัศน์อยู่แล้วนะคะกระท่อมนะคะ จุดธูปนะ สวัสดีพิทัศน์ก่อนเนาะสวัสดีค่ะพิทัศน์
สวัสดีครับผม
ค่ะเดี๋ยวให้พิทัศน์จุดธูปก่อนนะคะ
นะโมโพธิสัตโตมหาปุโนมิสิโกมหาลาภวะหังปุเชมิ สิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสิทธิอริยองค์โสสัพพะสัมมาสัมพุทโธ สาธุ สาธุ
ค่ะมาพูดคุยนะคะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วเนาะ
ครับ
เลขน้องภูมิพิทัศน์
เลขน้องภูมิ
เข้าเต็มๆเลย
ครับ เลขน้องภูมิเขาเขียนให้เนาะวันนั้น
ค่ะ
253แล้วก็84 84แล้วน้องภูมิบอกว่าให้เอา8ขึ้นไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ82 83
ผมก็ขึ้นตามนั้น
ค่ะ ลงคลิปให้แล้วนะคะ
ก็เลย ก็ไม่ได้เขียนตรงนี้เนาะแต่คำพูดก็ถูกอยู่
ค่ะ จ้ะ
เนาะก็คือว่าถูก
ค่ะ เนี่ยเอามาดูก่อนพิทัศน์อันเก่า นี่นะคะ
ผมจะชี้อย่างนี้เนาะน้องภูมิบอกว่าลุงเอาอย่างนี้นะ82
ค่ะ
83 85ผมจะชี้อย่างนี้เนาะ
จ้ะ
ครับน่าจะชี้อย่างนี้แหละคง
ชี้อย่างนั้นแหละค่ะเพราะว่างวดเมื่อกี้ที่ผ่านมาสดๆเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ นี่ก็เลยออก
เข้าเต็มๆค่ะ
38 ครับก็คือว่าเข้า
38 83เข้าอยู่นะคะเพราะว่าน้องก็ยังบอกว่าให้เอาแบบนี้แบบนี้นะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับ น้องจะบอกอย่างนั้น
ค่ะ
แต่พอดีวันนี้ผมไปเอากล่องนี้ น้องภูมิก็นั่งแต่ว่าน้องภูมิไม่ได้ไปไหนพอน้องภูมิไม่ได้ไปเล่นกีฬาพอ จุดแล้วกีฬาจบแล้ว
อืม
ได้ที่หนึ่ง ได้แชมป์เขาเล่นวอลเลย์บอล
บอก
ครับ
เขาเป็นนักวอลเลย์
ครับเป็นนักวอลเลย์แล้วเขาก็นั่งในเปล
อืม
ผมก็ไปหากล่องเหรียญ ไปหามาปึ๊บก็วางไว้เขาก็นั่งบนเปลผมก็วางไว้แบบนี้
กล่องเหรียญนี่นะคะ
ครับผมก็ไปเอาขนมปัง แล้วเขาก็เอา อะไรนะหมึก มาเขียน352เขาก็ขูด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  เขาบอกว่าไม่เอา ผมก็ไม่ได้ถามเขา
อืม
เขาเขียนไปอยู่อย่างนั้น ว่าน้องภูมิไปเอาถุงให้ลุงหน่อยจะใส่ตรงนี้ เขาก็นั่งเขียนผมจะถามก็ไม่ถามกลัวเขาไม่เขียน
จ้ะ
เขาก็เขียน
โอ้เขาเขียนให้อีกที่หนึ่งบ่
ครับ ครับเขาเขียน ในลังนี้เขียนไว้ แต่ผมไม่ถาม
หลังจากที่เขาเขียนไอ้ตรงนี้แล้วเขาก็
ครับ
ขีดขีดขีดค่าเลยเนาะ
ครับเขาขีดตัวนี้เขาก็ทำหน้าอย่างนี้ ผมว่าเหมือน
คิดป่ะ
นั่งเหมือนลูกคือจะว่าเหมือนหลวงปู่ก็ คือหลวงปู่นั่งบนเปลแล้วท่านจะนั่งแล้วก็ทำแบบนี้
อืม
อันนี้ก็ผมไม่ได้ไปสอนผมไม่ได้ไปแสดง
เขาทำเองค่ะทำเองของเขาเนาะ
ครับ เขาก็ทำคือเขานึกหาตัวเลขเมืองเขาสอบนู้นนี่เขาก็ทำเป็นคิด
คิดเนี่ยเนาะ
เขาก็เลยเขียน เขียนเขียนเขียนตัวนี้
เขียนตัวไหนเนาะหันมาหน่อยค่ะพี่ทัศน์
ครับ
อันนี้หันมาตรงๆเนาะ
อันนี้เขาเขียน
เขียนใส่กระดาษลังเลย
ครับนี่ตัวหนังสือของเขาเขาดูคล้ายกันไว้นี่
ค่ะเหมือนกันอยู่ค่ะ
เขาเขียน352ตอนนั้นเขาเขียน253 แต่อันนี้เขาเขียน352เขาเลยขูดออก
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็นั่งนึกอย่างที่ผมบอกไปนี้เขาก็มาเขียนตัวนี้832กับ93หรือจะไปลาว
ก็ไม่แน่นะคะ
เนาะอันนี้ก็
ให้ต่องวดเลยเนาะ
ครับ
หวยออกปุ๊บก็ให้เลยนี่น้องภูมิ
น้องภูมิไม่เคยให้ต่องวดแบบนี้เด้อ
ค่ะอันนี้เขาเขียนให้เองใช่ไหมคะ
ครับเขาเขียนให้เองในหลังพอดีเขาผมไปไว้น้องภูมิเอาถุงมาใส่นี่ให้ลุงหน่อย
อืม
ก็เลยเอาหมึกมาเขียน แล้วก็เอาถุงมาใส่
832 93
ครับอันนี้เป็น6ก็ได้เด้อ
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็น6ก็ได้เนาะ93 63เอามา8อีกแล้วเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับแต่นี่เขาไม่ได้ให้โยงอย่างงู้นอย่างนี้นะเขาเขียนปุ๊บแต่เขาไม่พูดเลยไม่พูดไม่จ้าครับไม่พูด
832 เอาไม่พูดเลย เขียนให้แล้วก็แล้ว
วันนี้ไม่พูดเขียนแล้วปุ๊บก็ นั่งกับเปล อยู่แบบผมจะทำอะไรผมก็ไม่ถามเขาเขียนอะไรไม่ต้องถามเยอะผมก็เลยไม่ถาม
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็หยิบมา
เพราะว่า
แล้วเอาขนมปังมา
เพราะว่าน้องเขาเขียนให้แล้วเนาะ
พอ ครับพอมาปุ๊บนั่นแหละขุมทรัพย์พญานาคบอกว่าเห็นผมขับมอเตอร์ไซค์มาไกลบินตาม 3-4 ตัวผมว่าไม่ได้มองข้างหลังว่าผม ขับมอเตอร์ไซค์มาเร็วด้วย
บอก
ครับ
ไก่ ไก่มันบินตามบ่
ไก่บินตามผม ประมาณ 3-4 ตัวประมาณนั้น
อืมพี่ทัศน์ไม่รู้เลยบ่
ผมไม่รู้ผม ขับมาแบบโอ้ย
ขับมอไซค์เนาะ ขับเร็ว
วิบากด้วยแต่ทะเบียนนั้น948
อ๋อรถวิบาก อืม
ขับมาอย่างเร็วเลย
948 ค่ะ แสดงว่า
ครับก็ประมาณนี้แหละเลขน้องภูมิ
ค่ะ ให้ต่องวดเนาะ
ครับ
มันมีลาวไหมอ่ะพี่ทัศน์ต่างประเทศอ่ะ
ก็น่าจะเอาตัวนี้ลองให้เขาดูลาวก่อนลงลาวก่อนก็ได้
เย็นนี้เนาะ
ครับ
ค่ะก็
ลาววันจันทร์
เพราะว่าน้องไม่เคยให้ต่องวดแบบนี้
ครับ บอกเขียนตัวเดิมผมว่าน่าจะมาลาวแล้ว
ค่ะก็ ค่ะทั้ง ไม่ทั้งลาวทั้งรัฐบาลกันไว้ก่อนก็ได้
ครับ เพราะน้องภูมิให้926มาลาว3ตัวเลยทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ลองดู น้องภูมิก็ได้เห็นตัวจริงแล้วเนาะในรูปวันนั้น
ค่ะเขาโตขึ้นอยู่นะ
เขาสอบ ครับก็สอบได้ที่หนึ่งก็เกิดปี57วันที่1ตรงกับเดือนของหลวงปู่ละสังขาร วันที่1กันยายน
งวดนี้มันออกหนึ่งหนึ่ง
21 221
ไม่ ไม่งวดนี้มันออกวันที่1เนาะ1 ธันวาใช่ไหมคะ
ครับ 1 ธันวาอันนี้ผมไม่ได้เขียนเดิม
ค่ะอันนี้เป็นงวดวันที่1เด้อที่น้องภูมิเขียนให้นะคะ FC
1 ธันวา ครับอันนี้งวดวันที่1 ธันวาคม
ค่ะ ก็จะไปต่างประเทศเพื่อนบ้านก่อนก็ได้นะคะแล้วก็รัฐบาลก็อย่าลืมนะคะ
ครับลอง ครับลองไปต่างประเทศก่อน
เนาะ
เหมือน926เนาะ
ค่ะ
ผมว่าลองไป คือวันนั้นผมพูดว่า ออกลาวแล้วจะออกไทยไหมผมก็เลยบอกว่าน่าจะออกอีกช่วงมาโค้งสุดท้าย
ทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็ไทยเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ที่พิทัศน์พูดว่า ไอ้ตัวเนี้ย926ที่ว่าเคยออกเนาะ
ครับ
มันก็ออกจริงๆวันนั้นน่ะ
นั่นผมพูดว่า น้องภูมิครบรอบ926ที่เขาให้ช่วงสุดท้ายแล้วก็มาครบรอบที่เขาให้ครั้งแรก926พอดีสมุดผมไม่ได้เอามาผมจะเก็บไว้ทั้งหมดเลย
อืม
926กับ28เนาะก็เขียนมานั้น
ค่ะ
ครับก็เลยออก3ตัว พอครั้งที่2เขาให้838เมื่อวันที่ อะไรวันที่1พฤศจิกาที่ผ่านมา838กับ36พอดีแม่เขาไปซื้อ ได้036อันนั้นได้5ใบ
อืมงวดนี้เมื่อกี้บอก
ครับ ครับงวดที่ผ่านมา
จ้ะ
งวด838ที่เขาเขียนให้คือมาออกงวดนี้
อืม ค่ะ
ครับ838แต่เขาเขียน838กับ36พอดีแม่เขาไปซื้อได้036เลขท้าย
อืม
5ใบอันนี้งวด
น้องภูมิให้โชคแม่เนาะให้โชคตลอดเลย
ให้โชคพ่อแม่ตลอด
ค่ะ
ครับ แต่พองวดที่ผ่านมาเขาเขียนให้ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
เขาเขียนแบบนี้253แล้วก็84น้องภูมิบอกว่าให้ไปแบบนี้
อืม
ให้ไปแบบนี้
ค่ะ
ให้ไปแบบนี้แต่ออก38เนาะอันนี้ก็ถือว่าเข้า
ค่ะออก 3883 เข้านะคะ
ครับก็ถือว่าเข้า
ค่ะ
ครับอันนี้ก็งวดนี้ ผมไปเอานี่น้องก็เขียนให้ตัวเดิม
อืม
352ที่เขาขูดออก ก็เลยเขียนแบบนี้
832
832กับ93อันนี้วันที่1เด้อวันที่1 ธันวา
ค่ะ 1 ธันวา 2567นะคะให้เป็นของขวัญวันปีใหม่
ครับ ครับ1ธันวา
กับน้องภูมินะคะ
ครับ
แล้วก็น้องแอนฟิลก็มาแล้วเหมือนกันนะคะน้องแอนฟิลให้421 เต็มๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
น้องมีเซนส์น้องภูมิก็มีเซนส์น้องแอนฟิลก็มีเซนส์นะคะ
ครับ รอติดตาม
ค่ะรอติดตามโค้งสุดท้ายอีกเนาะ
ต้องกดรอติดตาม
ถ้าน้องเขียนให้อีกโค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดมินจะตามให้ถ้าไม่เขียนก็คือ
ครับ
จะให้ตัวนี้นะ 832กับ93เนาะพี่ทัศน์เนาะ
ตัวนี้ ครับ อันนี้ผมว่าเขียนพวกเขาคุย น้องภูมิ อันนี้อันดับแรกผมต้องถามก่อนน้องภูมิ เป็นยังไงบ้าง ไปเลขออกแล้วฝันอะไรไหมเอาอะไรเร็วแท้
เขาพูดอย่างงี้อ๋อเอาอะไรเดียวแท้
คำเดียวครับ ครับ
<chuckles>
<laughs> อยู่ๆเขาก็เขียน
อืม
อันนี้รอไปลาวก่อน
ค่ะลาวก่อนก็ได้เนาะเพื่อนบ้านนะคะแปด
ครับ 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 อันนี้วันที่1 ธันวาเด้อ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็วันที่16ผ่านมาแล้ว
ค่ะ
อันนี้วันที่1 ธันวาก็คือตัวเดิมนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
อ่ะขอขอบคุณพิทัศน์เนาะ
อันนี้ก็ขอ ครับอันนี้ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามน้องภูมิเนาะมีเข้ามีหลุดมีผิดมีถูกแต่ถ้าเราโยงเลขตามที่เขาบอกก็
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าถูก
ถูก ค่ะ
อันนี้ขอบคุณแอดมินที่มาถ่ายทำกระท่อมละสังขารแล้วก็มาถ่ายทำคลิปน้องภูมิ
จ้ะ
ก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ขอบคุณ FC ที่ดูชมที่ไม่ติเตียนแล้วก็ดูน้องภูมิตลอดมาตลอดไป ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีสุขคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาหลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลสวัสดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ